สวัสดีครับ พบกันอีกนะครับกับช่อง Channel ลองทำดูอร่อยดีครับ วันนี้เรามาทำเมนูปลาดุกทอดผัดพริกแกงกระเพรากรอบนะครับ วันนี้ผมใช้ปลาดุกประมาณครึ่งกิโลครับห้าร้อยกรัมนะครับ สั่งแม่ค้าหั่นให้เรียบร้อยครับจากตลาดนะครับ แล้วก็ทำการล้างทำความสะอาดนะครับให้เรียบร้อย แล้วก็มีพริกแกงครับ แล้วก็ใบกระเพราครับ ล้างทำความสะอาดเด็ดให้เรียบร้อย แล้วก็มีใบมะกรูดซอยครับ น้ำตาลปี๊บครับ แล้วก็มีพริกกระเทียมกับเกลือครับตำโขลกครับ ผงปรุงรส ผงปรุงรสหรือใครใช้ข้าวนอก็ได้ครับแล้วก็มีน้ำปลานะครับ น้ำปลาก็ประมาณนี้ครับส่วนประกอบและวัตถุดิบนะครับ ที่จะทำปลาดุกทอดผัดพริกแกงนะครับ กระเพรากรอบ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการ การทำเลยนะครับ อันดับแรกก็คือตั้งกระทะนะครับตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็ทำการทอดใบกระเพราก่อนนะครับ ใบกระเพรา ทอดใบกระเพรานี้ไฟไม่ต้องแรงครับผมใช้ไฟปานกลางนะครับค่อยๆทอดไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟแรงเกินไปนะอาจจะทำให้เราตักไม่ทันนะครับอาจจะทำให้ใบกระเพรานี้ไหม้ก่อนกรอบนะครับ ทานไม่อร่อยนะครับ ค่อยทอดไปเรื่อยครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องเร่งครับไม่ต้องเร่งไฟ ช้าๆ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับใกล้ได้แล้วครับ อีกนิดนึง โอเคครับใกล้ได้แล้วครับ สังเกตว่า ฟองน้ำมันไม่ค่อย ขึ้นแล้วก็แสดงว่ากระเพราก็อาจจะกรอบเลยครับ กรอบกรอบพอดีแล้ว โอเคครับ ตักได้เลยครับเพื่อทำการสะเด็ดน้ำมันครับตัก ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันครับ พอเราทอดกระเพราเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปก็จะทำการทอดปลาดุกนะครับ ปลาดุกที่เราเตรียมไว้ วิธีการทอดปลาดุกก็เราใช้ชิ้นใหญ่ก่อนนะครับใช้ไอ้ส่วนที่ด้านบนส่วนที่จากปลายหางไปหัวครับเพราะชิ้น ด้านบนมันจะชิ้นใหญ่แล้วก็หนานะครับบางทีแม่ค้า หั่นไม่เท่ากันนะครับ เอาชิ้นใหญ่ลงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปที่ปลาดุก ทอดกรอบเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลาครับ เราทอดมาได้สักพักหนึ่งก็ปลาดุกก็กรอบอีกด้านหนึ่งครับเราก็ทำการพลิกนะครับ เพื่อให้อีกด้านหนึ่งโดนน้ำมันนะครับ อันไหนที่ติดกันก็เคลียร์ออกจากกันนะครับ โอเคครับปลาดุกเราก็ทอดได้ที่เลยครับก็ทำการตักนะครับ เพื่อให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ ตั้งไว้ครับ ต่อไปก็เราทำการผัดพริกแกงครับ เราเทน้ำมันนี้ออกก่อนนะครับ น้ำมันก็ไม่ต้องเยอะครับพอประมาณนิดหน่อยครับ ผมใช้พริกแกงประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ พริกกระเทียมเกลือที่ผมโขลกครับ ใส่ไปด้วยครับ เราทำการ คั่วพริกแกงกับกับ พริกสดที่ผมตำไว้ครับ เคี่ยวให้หอมครับ ไฟก็ไม่ต้องแรงครับไฟไฟปานกลางไปหาเบานะครับถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงทำให้เครื่องแกงมันมันไหม้ครับ อาจจะทำให้ รสชาติขมก็ได้ครับทานจะไม่อร่อยครับ เคี่ยวคั่วไปเรื่อยๆครับ ให้หอม หลังจากนั้นเราก็จะทำการใส่น้ำนะครับ น้ำที่เราใส่นี่คือน้ำจากที่เราหลังจากการตำพริกนะครับจากโขลกพริก หรือที่ล้างครกนั่นแหละครับ เทไปเลยครับ อืม แล้วคน ให้น้ำกับเครื่องแกงเนี้ย เข้ากันนะครับแล้วก็ตามด้วย ผงปรุงรสครับ ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับแล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ครับ แล้วก็น้ำตาลปิ๊บ ครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ แล้วก็ทำการคนเคี่ยว คนให้น้ำตาลทรายไอ้น้ำตาลปี๊บแตกนะครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ที่ผมใส่ไอ้ น้ำปลาน้อยเพราะว่าในพริกสดที่ผมโขลกไปผมได้ใช้ ใส่ใส่ เกลือไปแล้วครับประมาณหนึ่งช้อนชาครับ ถ้าใส่น้ำปลาไปหนึ่งช้อนโต๊ะก็อาจจะพอดีนะครับ เราเคี่ยวไปเรื่อยๆครับเพื่อให้เครื่องปรุงเข้ากัน เพื่อให้น้ำตาลปิ๊บละลายนะครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ย้ำนะครับว่าเวลาไฟอ่ะใช้ไฟมันต้องใช้ไฟแรงครับ โอเค ได้ที่เลยครับ จากนั้นเราก็ทำการใส่ปลาดุกนะครับ ที่เราทอดทิ้งไว้เมื่อกี้นะครับ เทไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วย ใบมะกรูดซอยนะครับ ใบมะกรูดซอยใช้ใบมะกรูดประมาณสามใบครับซอยซอยซอยแล้วก็โรยไปเลยครับ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่องแกงนะครับ ก็ ง่ายๆครับประมาณนี้ครับ ปลาดุกทอดผัดพริกแกงกระเพรากรอบนะครับ ไม่ยากครับเพียงแต่ใช้เวลาในการทอดปลาดุกแค่นั้นเองครับ ทุกคนสามารถนำไปทำตามได้นะครับหรือดัดแปลงต่อยอดประยุกต์อาจจะเป็นผัดเผ็ดใส่มะเขือใส่กระชาย ใส่มะเขือเปราะอะไรก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในการติดตามของคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับสัดส่วนเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับส่วนประกอบและสัดส่วนของเครื่องปรุงครับ สำหรับวันนี้ ลองทำดูอร่อยดีครับก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ